อ่าเน็ตกระตุกบ้างเน็ตกระตุกบ้าง จริงๆวันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีวาระอะไรมากนะครับก็ ใครมีอะไรก็ พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับ สบายดีครับสบายดี ไม่ได้พูดคุยกันนานมาก โอ้ย <coughs> เพิ่งตื่นเลย คิดถึงไหมครับพี่ปอนคิดถึงเหมือนกันครับ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวว่ามีใคร อยู่ในนี้บ้าง เพื่อจะชวนใครมามามาช่วยคุยเลยนะฮะ มีมีใครมีใครป่วยไหมครับอยู่เมืองไทยช่วงนี้ กี่องศาตอนนี้ประมาณเอ่อ <coughs> ขอดูกันนะครับ ดูไม่ได้ด้วย ไลฟ์อยู่ How are your mom? Is it okay? แม่ผมนะครับแม่ผมสบายดีนะครับ เอ่อ เริ่มยังไงดีเนี่ยตอนนี้ เอ่อ ที่ไทยเป็นยังไงบ้างครับที่ไทยตอนนี้ อากาศเป็นไงบ้าง เฮ้ยพุทธชัยพุทธชัย เริ่มยังไงอะ ช่วงนี้นอนกันเยอะไหมครับนอนกันพอไหม มีใครแบบ นอนน้อยหรือเปล่า อ่านไม่ทันเลยนะ อืม หิวข้าว หิวข้าวทำไมไม่ไปกินข้าวล่ะโอ้โหปล่อยหิวแล้วก็เป็นโรคกระเพาะตายแย่โอ้ยพี่หนุ่มมา พี่หนุ่มสวัสดีครับ พี่หนุ่ม พี่หนุ่มถ่ายรายการเสร็จแล้วเหรออยากไปขับรถแล้วเนี่ยพี่หนุ่ม พี่หนุ่มไปไปน่านมาผมอยากไปด้วยอ่ะ อยากขับรถแล้วพี่หนุ่ม รถผมสตาร์ทไม่ติดแล้วพี่ เข้าเรื่องยังไงดีวะ <coughs> ทุกคน นอนกันเพียงพอไหมครับ แต่ละคน โห เบิกใครมาช่วยดีเนี่ย เนาะผมเข้าเรื่องเลยกันนะไหนๆไม่อ้อมค้อมแล้ววันนี้ ปกติวาระไม่ค่อยจะได้มา พูดคุย สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวจะกลับ บ้านแล้วนะครับก็เลย แวะมาทักทาย พูดคุยสักหน่อยนะ นิว ส่งอะไรมา เบิกตัวพี่ ไปดีกว่า พี่เบลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องมันต้องมีคนคุยด้วยนะเป็นผมผมผมเข้าเรื่องไม่ได้เนี่ย
โอ้โห แล้วหัวผมแบบไม่พร้อมเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเราเราเท่ๆอยู่แล้วไงพี่เบล
ยังไง เหรอ
พี่เบลทำอะไรอยู่เนี่ยพี่เบลทำอะไรอยู่ครับพี่
ยังไง อะไรนะ
ทำอะไรอยู่ครับพี่
อยู่ออฟอยู่ออฟฟิศครับ ประชุมอยู่ครับ
ประชุมมานานอย่างนั้นเนี่ยพี่
ประชุมมานานแล้วเนี่ยดูผมยาวหัวฟูไปหมดเลย
เฮ้ยทำไมพี่ ไม่พักเลยอะประชุมมาตั้งนานเลยทำไมไม่พักบ้างเลยอะไม่เหนื่อยเหรอเนี่ยไม่เหนื่อยเหรอเนี่ยพัก
ฮะ ก็งานมันเยอะ ก็งานมันเยอะไง
เออ ก็ผมบริ
งานคุณอะ
ผม ตัวผมก็ไม่อยู่งานเยอะได้ไงอีกบริษัทหนึ่งเขาใช้พี่หนักหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะ สิ ก็ทั้งสองบริษัทนั่นแหละ
โอ้โหทำไมทำอย่างนี้ไม่ไม่ work life balance เลยพี่
โอ้ยอยากมาล้านเหมือนกันน่ะ หยุดไหม เราพักงานกันก่อนไหม
ฮะ
เรา เราหยุดงานกันก่อนไหม
โอ้ย บ้าอยู่ยังไงเรานี่ทำเนียนๆคุยกันนี่ก็ทำงานอยู่เนี่ย <laughs>
อ่ะคุณอ่านคอมเมนต์แฟนๆหน่อยแฟน
มีมีแต่คนเขาถามผมอะเขาไม่มีใครมาบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวนะ ทุกคนทุกคน <coughs> หิวกินกินข้าวยัง <laughs> ถามไปสี่รอบแล้ว
ๆเออ
ไม่มีใครตอบตรงคำถามเลยทุกคนไปเรื่องอื่นหมด
เออ
อ่า
ผมพี่เบลเหมือนลุกจากเตียง
เฮ้ยทำไมพี่ปล่อยให้ผมพี่เป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโอ้โหไม่ไม่เซ็ตผมเซ็ตเลยเรียบร้อยเลย
นั่นน่ะสิ
เนี่ยไม่รู้จะไปลงใครก็ต้องก็ต้องฝากฝากให้พี่
ภูทัชชัย เบิกตัวภูทัชชัยสิ
คุณรัชชัย เขาต้องต้องไปบอก บอกพี่ยงก่อนว่าเขาเข้ามาได้ป่ะ
เอาเหรอ ลองกดไปก่อนภูมา
ลองกดไปก่อน
ภูมาช่วยหน่อยภู
อ่ะลอง add ลอง add ภูไม่อยู่แล้ว
พี่เบลดูเหนื่อยมาก ตายละ เบลดูเหนื่อยมาก
วันโอ้โหวันนี้วันนี้ มิลลิเข้ามาแป๊บเดียวพี่เจเข้ามาแป๊บเดียวยังไม่ทันได้แบบได้หลอกลากเข้ามาเลยอ่ะ
นี่ไง เขาถามว่าพี่กิน พี่กิน พี่กินกินข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้กินเลยครับเพิ่งจะตื่นเพิ่งจะตื่นมาเลยเนี่ยแล้วก็แล้วก็สวมหมวกใส่เสื้อแล้วก็เข้ามาเลยครับเนี่ยเฮ้ยทำไมผมยังไม่กินข้าวเนี่ยผมไม่ไม่โอ้โหไม่ดูแล
นี่ไหมครับ อืม
แย่เลยทำไง
เน็ตค้าง
มาแล้ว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  ที่นี่ที่นี่มันเน็ตมันไม่ค่อยดีอะพี่
ภูมาไหมภู
ภูยังอยู่เหรอภูภูภูไปแล้วปะ พี่เบลพี่เบลได้ไปตรวจสุขภาพบ้างป่ะพี่
ไม่เลย ยังไม่ได้ตรวจเลยปีเนี้ย
เฮ้ยทำไมปีนี้พี่ไม่ตรวจอ่ะเนี่ยเกิดเป็นเป็นอะไร ปุ๊บอะไรขึ้นมาทำไงเนี่ยโอ้โห
เอาเน็ต ไม่อยู่อีก พี่เดวิดเติมเน็ตหน่อยค่ะ
<laughs> ผมซื้อ unlimited แล้วแต่ว่า
เอ้าเฮ้ยทำไมไม่ทำไมเน็ตทำไมไม่เติมเน็ตวะ รู้ว่าจะลงจะไลฟ์
<laughs> ฮะ
รู้ว่าทำไมไม่เตรียมตัว
เอาเอาเอา
คุณ หนักแล้วเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวผมเอาเอาเอาคนมาช่วยคนหนึ่งเอาคนมาช่วยคนหนึ่ง
เอามาเอามาเอามา
เอาคนมาช่วยคนหนึ่ง
เขาบอกว่า billkin เอ่อพี่ billkin die cut background หรือเปล่าคะ
ใช่ฮะไม่ใช่ คุณตั้งคุณตั้งตั้งเข้ามายัง
เอา เอาอะไรวะ
ไอ้
มาทำไม
ตั้งแบดบอย
เอ๊ะ
มาทำไม มาทำไม
พี่ตั้งพี่ตั้ง ว่ะ
เพิ่งถึงบ้าน เอาเอากูมาทำไม
ไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา
ไป test กล้อง
ไป test กล้องแล้วแล้วแล้วเพิ่งกลับบ้านเหรอ
ไปเติมเน็ตก่อน ไปเติมเน็ตก่อน
เติมเติมแล้วมันไม่มี Wi-Fi มันเน็ตมันมันได้เท่านี้แหละ พี่ตั้ง กินข้าวยัง
เพิ่งกิน
อ๋อ รอดตัวไป
นี่ไดคัททำไมอ่ะ
อ๋อ รอดตัวไป
นี่ไดคัททำไมอ่ะ
โอ้โห เน็ตแย่จริงว่ะเน็ตผมก็ตุกจับยับยับเลยเนี่ย
แย่ เอากูมาทำไม
ผมไม่ ไม่ <coughs> มันมันอยู่ไกลกันนะพี่มันมันก็เน็ตมันก็ประมาณนี้แหละ
อืม
อืม เรียนช่วยกูด้วย
อืม
พี่ตั้งทำอะไรบ้างช่วงเนี้ย
ก็ เฮ้ยเอามึง
มันเป็นความลับเป็นความลับอยู่
เออกูกูพูดอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
ทำไมอ่ะทำอะไรอยู่
ก็ นั่งอยู่ในห้อง แล้วนี่นี่ทำอะไรเอาจริงๆนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมมันไดคัตขนาดนี้วะ
อยู่บ้านเนี่ย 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 นี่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 บ้านอยู่นี่เนี่ย
อ๋อ กูนึกว่า แอด
บ้านบ้านมันเป็นสี
เติมเน็ตหน่อยเดวิด
อ๋อนี่คือไอ้ห้องโปรเจคเตอร์
ไม่ใช่ นี่ห้องนอน
อ๋อ แล้วนี่นี่ไลฟ์กันเรื่องเรื่องในโอกาสอะไรอะพี่เบลกับกินเนี่ย
เออ เนื่องในเนื่องในโอกาสอะไรวะ
เราเราเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ
เอากูมากูเป็น เอ็ม ซี เหรอ กูเป็น เอ็มซี
<laughs>
เหรอ
เดี๋ยวนี้มันต้องมันต้องต่อต้องต่ออีกนิดนึงพี่เบล
อืม
พี่ตั้งเป็นไงบ้างช่วงนี้ เจ็บขาเจ็บเข่าอะไรบ้าง
อ๋อ ก็ เจ็บบ้างนะทำไมเหรอ
เฮ้ยทำไมไม่ดู ดูแลตัวเองเลยมันปล่อยให้ตัวเองเจ็บขาเจ็บเข่าได้ไงเนี่ยเฮ้ย
อ๋ออ๋อเครียดเราต้อง
เดินเดินอะไรไม่ไม่ระวังเลยเหรอเนี่ยเขาเข้าใจยัง
เราต้อง
get ยัง get ยังเริ่ม
เราต้องใช้อะไรอ่ะ
get ยัง
เราต้องใช้อะไรอ่ะ
ฮะ
อ้าวเราต้องใช้อะไรอะไรวะเนี่ยกูงงมากเลย
<laughs> ขาย ของขายของขายของตั้งบอกแล้วขายของ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วต้องแล้วอ๋อ แล้วอะไรที่จะทำให้เราชีวิตดีขึ้นน่ะถ้าเรามีอาการเหล่านี้
ไม่ไม่ไม่ใช่ขายของแบบนั้นขายของ
ทุกคนบอก เข้าเรื่องยัง
พี่เบล เข้าเรื่องหน่อยเดี๋ยวเน็ตผมไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวผมเปิดแล้วมันก็ตกเนี่ย
คุณก็ต้อง คุณก็ต้องไอ้นั่นสิแบบจะเข้าเรื่องอะไร
เข้าเรื่องอะไรก็วันนี้ผมมาในธีมแบบ ยังไม่ค่อยได้ดุเท่าไหร่เลยเนี่ยวันวันนี้เขาบอกให้มาในธีมดุ
คุณไหนคุณลอง
อ๋อ
ไหนไหนคุณลองดุแฟนๆสิ
เฮ้ยจะ ติเน็ตอะไรกันนักหนาเนี่ยมันก็ได้เท่านี้แหละประเทศเนี้ย เน็ตมันก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะไม่ได้ติด Wi-Fi อ่ะ
อืม
เออเข้าเรื่อง ไงดีอ่ะ แต่ผมชอบนะเวลาแบบ ดุอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
อืม
ฮะ
มันทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันแบบ มัน ดุมันแปลว่าแบบ ห่วงใยไง
อื
อ๋อ
ม
คือถ้าเขาดุ เราก็คือเขาเป็นห่วง
อืม ก็คือเขา เป็นห่วง
อืม
อ่
เออ
อืม
า
มีใครอยู่ที่นี่อีกไหมเนี่ยที่
ไหนไหน
ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยไม่มีใครแบบช่วยเราได้อีกเลย
ไหน ดุ ดุแปลว่าห่วงใยไหนไหนลองให้แฟนๆช่วยกันดุ
อืม
billkin หน่อยสิ
เออ
มีเรื่องอะไร
เออ
ที่อยากดุ
เยอะ
billkin มั่ง
เยอะ
แสดงความห่วงใย
เยอะเลยผมผมอ่านไม่ทันแน่
ไอ้ไดคัตอย่างเงี้ย
ไอเน็ตห่วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
<laughs>
อ่ะแฟนๆไม่ดุ billkin เลยอ่ะ
แฟนๆบอกเพลงใหม่อาม่าดุหรือเปล่าคะ
อ่ะ
อืม นี่ไงแพนหนีปากก่อนเลย
อืมทาปากหน่อยลูกปากแตกหมด
นี่เขาดุผมเนี่ยเขาบอกว่าไอ้คน
ทา
แล้ว
รอเขาบอก
ลิปด้วย ไอ้ปากแห้ง
เออทาลิปด้วย
เขาบอกไอ้คนรอเนี่ยโอ้โห
อืม
อันนั้นด่าไม่ดุค่ะ
อ๋อ ทาครีม
กินตักแตกมาก
ด้วย ไอ้ผิวแห้ง
โอ้โห
อืม
ด่าด่าเจ็บเจ็บด่าผิวแห้ง
อืม
ว่าพีพีเป็นจิ้งจกเหรอ
อืม
ใช่ มันว่าผมก่อนเนี่ยเนี่ยมันเล่าไม่หมดเห็นไหมมันเล่าไม่หมดวันนั้นที่เบลเป็นพยานวันนั้นที่เบลเป็นพยาน มันโทรมาแล้วมันว่าผมก่อนมันว่าผมเป็นชุดเลยเป็นสิบว่าผมผมก็นิ่งว่าผมผมก็นิ่งว่าผมเป็นสิบรอบเลยผมก็นิ่งนี่ผมสวนทีเดียวมันเอาไปพูดออกสื่อเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ
อืม
เห็นไหมเป็นอย่างเงี้ยชอบเล่าไม่หมดเล่าเล่าแต่
เออ
part ตัวเองโดนเห็นไหมล่ะ
อืม
นี่วันนี้ ผมแฉให้สาธารณชนฟังเลยนะพี่เบลเห็นไหม
อืม
อืม
พยานเราเยอะด้วย
อืม
อ่ะ เข้าเรื่องเลยกัน
ยังไง
เราจะปล่อยเพลงนะเราจะปล่อยเพลงใหม่ที่ที่
เออ
เกี่ยวกับเรื่องราวอะไรประมาณนี้ที่เราที่เราคุยกัน
ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้เลยป่ะปล่อยเดี๋ยวนี้เลยไหม
ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยปล่อยเดี๋ยวนี้เลยเปิดให้ฟังเลยอ่ะ
เฮ้ย
เปิดดังๆก่อน อ้าวเน็ตกระตุกหมดละได้แค่เนี้ยเน็ตไม่ดี
อืม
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 แค่นี้แหละ
อืม
แล้วไง
อีก ไม่กี่วันนี้จะมีจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้ฟังนะทุกคน
เออ อืม
โอเค
อืมอันนี้คือ
เย็น แล้ว
อืม
เย็นแล้วใช่ไหมที่นู่นกี่โมงแล้วเนี่ย ทุ่มหนึ่งยังฮะ
ทีนี้หกโมงยี่สิบห้าแล้ว
หกโมงยี่สิบห้า ยังไม่เลิกงานกันอีกทำไมไม่เลิกงานกันอีกเนี่ยนี่มันนี่มันเวลาเลิกงานแล้ว
อืม
work life balance พี่
ได้เลิกเลยเลิก
<laughs> ทุกคนเลิกกลับบ้าน
เออ
พี่ตั้ง ตื่นกี่โมงเลยวันเนี้ย
บ่ายครึ่ง
แล้วไปดูกล้องมาถึงตอนเย็น
ใช่
ทำงานวันละ สี่ห้าชั่วโมง ไม่ตั้งใจทำงานเลย
เออ เออ ไปทาลิปมันไป
<laughs>
โอ้โห
สี่ห้าชั่วโมง อุ้ย
เอายัง
อุ้ย ว้ายไฮ
รู้เสียงมันตีกันปะ ไฮ
ล้างหน้ายัง
ยัง
ทำไมไม่ล้าง
เออ
ก็มันมันกระชั้นชิดมัน
แล้วทำไมมันแบบ ทำไมมันสวยจังเลยอ่ะพวกเราอะ
โห
อืม
อยากออกจากไลฟ์เลย
อันนี้เอาน้ำมันน้ำมันพืชมาทาหน้าไว้เลยทำไมมันมันขนาดเนี้ย
ก็ทำงานหนักนี่ไงไฟที่ออฟฟิศแรงมาก ดูสิ
อะไรเห็นเจอกันตอนเช้าก็อย่างนี้ตลอดเลยไม่มีไม่มีไม่มีหน้าไม่เคยแมทเลย
หน้าสดวันนี้หน้าสด
อันนี้จอมันเต็มเธอดูดิมันไม่เห็นฉันเลยอะบิว
ต้องต้องออกกว้างกว้างไกลไกลไกลๆหน่อย
เอาออกนิดนึง
นิดนึง
มันมันเต็มมันเต็มจอ
ให้เกียรติคุณผู้ชมนิดนึง
งงมาก
มันเต็มจอ
งงมาก
เดี๋ยวเอา
การบ้าน
ไหนอะเราเปิดอะไรเปิดอีกรอบได้ไหมล่ะเปิดอีกรอบได้ไหมล่ะ
เออเปิดอีกรอบได้ไหม
ก็ฟังกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
อยาก อุ้ยไม่เคยฟังไม่เคยฟังเลย
ฮะ
อุ้ยนักแสดงมืออาชีพทั้งนั้น
เออกูก็ไม่เคยฟังอยากฟัง
เออ
เฮ้ย
เออ
บอกกี่ทีแล้วไงว่าอย่าเป็นคนโกหกอะบอกกี่ทีแล้วไงทำไมเป็นอย่างนี้วะที่ตั้ง
อ๋อ
อ๋อ
ขอโทษ
อ่ะเปิดอีกทีหนึ่ง
ไอทีที
มาทำอะไร
แหมรีบเอา
เน็ตมันไม่ดี
เอ้า
มันได้แค่นี้ เน็ตมันไม่ดี
อื ม
เน็ตมันไม่ดี
มันร้องว่าอะไรนะให้ให้อะไรนะ
อะไรนะ
อย่ารำคาญเหรอรำคาญเหรอฮะรำคาญเหรอ
มันบอกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันบอกว่ามันบอกว่าใกล้
อ๋อ
ใกล้
อ่า
อ๋อ
แล้วอะไรต่อ
ใกล้
อย่าขำอย่าขำอย่าขำ อย่าขำ
จูเลียนจูเลียนเข้ามาด้วย
เอาเรียกจูเข้ามา
ไม่ได้หมดหมดหมดคิวแล้วหมดคิวแล้วเนี่ยสิบเอ็ดโมงครึ่งพี่พี่เบลไปไหนแล้วเนี่ย
พี่เบลยังอยู่
อยู่นี่พี่เบลอยู่นี่
แล้วการบ้านเยอะหรือเปล่าช่วงเนี้ย
นี่ไงพี่เบลอยู่นี่
โอ้โหหนักเลยหนักเลยหนักเลยจะเปลี่ยนกลอนประตูก็เปลี่ยนเลยนะ
ฮะ
ฮะ
อ๋อ
อ๋
โอเค
อ
เย้โอเคโอเค
ฮะ
เห็นไหม
ฮะ
ไม่บอกหรอกเรารู้กันสองคนเรารู้กันสองคน
รู้เรื่องละรู้เรื่องละ ทราบเรื่องละ
เออ ทราบเรื่องแล้ว
เอ้าทำไมไม่บอกอ่ะเอาแอปดุทำไมไม่บอกอ่ะงงมากเลยอ่ะ
กินพี่อายคนน่ะพี่อายคน
แฮชแท็ก ดุ ทำไมดุแล้วน่ารักขนาดนี้อ่ะเอางงมาก
ไปแล้วจะถอดหมวกถอดเสื้อแล้วจะไปนอนต่อแล้วเดี๋ยวฝันดีนะทุกคน
อ่ะ
การการบ้านการบ้านเยอะก็ทำให้มันจบจบกลับมาแล้วได้ทำงานเยอะๆ
ไปเรียนไปทำการบ้านปะ
นี่ดุทำไมดุเดี๋ยวมันดุนี่ผมชอบเนี่ยคนดุผมเนี่ยผมชอบนะบอกให้
อ่า
<coughs> ผมชอบเนี่ยเออพี่ตั้งพี่ตั้งดุดุผมทีว่ะพี่ตั้งดุผมทีว่ะดุผมหน่อยดุผมหน่อย
ไม่เห็นจะเรียนเลยอยู่ลอนดอนไม่เห็นเคยไปเรียนเลย
ดูอีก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 ยิ้มยิ้มเลยยิ้มรับเลย
ไอ้ปากแห้ง
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเร็วเอาอีก
ตั้งต้องชนะตั้งตั้ง
เดี๋ยวพรุ่ง
พี่
เป้าหมายไว้
นี้กรีด
ผมได้
ต้องชนะ
กรีดกรีดปากให้เลือดไหลเลยชอบชอบพี่ตั้งดุผมเป็นแรปให้ฟังหน่อย
ผมได้ประมาณนี้อะพี่ เย้
ได้
เอ้ย billkin วันวันไม่เห็นไปไปเรียนเอาแต่ชิลเล่นนี่ทำแต่ละวันกูนึกว่าแมวที่กูไม่ไหวแล้วมึงปล่อยกูไปเถอะกูเหนื่อยมากเลย
เธอ เธออย่าจับช่วงลูกฉันลูกฉันเรียนหนักมากทำกันบ้านสามพันคำทุกวัน
เฮ้ย
เหรอ
ไม่ยากหรอกปกติก็พูดเกินสามพันคำอยู่แล้ว
เออ
น่ารักง่าย
ปกติพูดอะ
ใช่ใช
พูดเป็น่แสน
นี่ตั้งแต่การ์ดเข้ามานี่ดีมากเลยผมไม่ต้องพูดเลยเห็นไหมการ์ดพูดอยู่คนเดียวผมสบายมากเลย
ๆเห็นไหมช่วยกันทำมาหากินไงเออ
เอออ่ะอ่ะงั้นผมฝากไลฟ์ที่เหลือให้กับการ์ดเดี๋ยวผมไปละ
ไปพี่ไปนะบ๊ายบาย
ให้พี่เบลให้พี่เบล
บายบาย
พี่เบล
ปิดไลฟ์ไหม
ปิดไลฟ์นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากไม่รู้ได้อะไรหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวก็ลองไป
ได้แหละ
จับจับดูแล้วกันว่าว่ามากินอะไรอีกแป๊บเดียวเราก็น่าจะมีแบบอัปเดตแล้วเนาะพี่เบลเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไปพอแล้วไปเรียนได้แล้ว
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่ตั้งขอบคุณนะพี่ตั้งพี่ตั้งมีรับปิดไลฟ์ให้ดูสักอันไหมรับปิดไลฟ์สักอันหนึ่ง
เยี่ยมเออเออเออไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
เออ
โอเคโอเคไปไปพักผ่อนคิดถึงนะ
บายจบ
จุ๊บ บ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน
นะ
ขอบคุณนะครับ